สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านครับตอนนี้ก็ได้เวลา ทำงานครับทำงานรับนักท่องเที่ยวหลังจากรอมา ตั้งแต่เช้า อากาศร้อนครับก่อนที่จะทำงานก็ ก่อนที่จะแต่งตัวทำงานมาอาบน้ำให้กับน้องช้างกันก่อน ค่อยแต่งตัวทำงานครับเชือกแรกนะครับพลายชัมโบ้ที่ กินดินถ่ายท้องนะครับสรุปแล้วนะน้องเป็น ป่วยกินดินถ่ายท้อง ที่เป็นขา แข็งๆอาการแรกไม่ทานหญ้านะครับไม่ทานอาหารเลย หลังจากถ่ายออกมาเป็น ก้อนเหลวๆแล้วก็มีดินผสมครับน้องก็เริ่มดีขึ้นตอนนี้ก็กินหญ้ากินอาหารได้ปกติ เชือกที่สองนะครับพลายบิลลี่นะครับกำลังอาบน้ำอยู่ต่อด้วยเชือก สีดออีกเชือกหนึ่งนะครับพลายสีดอบัวเงินนะครับสามเชือกเรียงกันเลย มีแต่หนุ่มๆรูปหล่อทั้งนั้นเลย อาบน้ำก่อนแต่งตัวนะครับรับรับนักท่องเที่ยวครับสำหรับพ่อใหญ่และก็แม่พูนก็ ก็อยู่ในร่มอยู่นะครับก็ หลังจากเด็กๆนะวัยรุ่นอาบน้ำเสร็จก็จะพาพ่อใหญ่มาอาบน้ำที่หลัง เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่กันครับแดดก็ร้อนส่องถึงแล้วตอนนี้ อ่ะนี่พ่อใหญ่ก็อยู่ในร่มตรงนี้แดดก็ส่องถึงแล้วเดี๋ยว หารอนะครับหาหนุ่มๆ อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำตรงนี้ก็จะเป็น ที่รอรับนักท่องเที่ยวเป็นร่มหลบแดดให้กับช้าง อ่านี่นะแม่พูนก็แต่งตัวแล้วนะเมื่อสักครู่นะมี อ่าทางบริษัทประกาศมาว่ามีแขกจองมานะพวกชาวพวกช้างก็ต่างตื่นเต้นตื่นตัวกันหลังจาก อรอนักท่องเที่ยวมา อ่า หลายวันแล้วที่ไม่มีแขกนะเมื่อวานพ่อใหญ่ก็ไม่ได้ขนเลยสักเที่ยว นี่ก็แม่พูนนะคุณลุงก็แต่งตัวแล้วนะ สำหรับอาการของแม่พูนนะอาการของแม่พูนซับ
เลยได้
ก็ดีขึ้นแล้วนะครับแม่แม่พูนนะครับ กินดินถ่ายท้องนะครับแต่ว่าไม่ถ่ายท้องนะครับน่าจะถึง เวลาที่ต้องถ่ายพยาธินะครับช้างนะครับตามธรรมชาตินะครับเมื่อได้กินหญ้ากินอาหารเยอะอุดมสมบูรณ์นะครับพยาธิก็เกิดขึ้น ตามธรรมชาติแล้วเขาก็จะกินดินดินหาดินโพรงนะครับดินโพรงตามป่า แต่ว่าแถวนี้ไม่มีนะเพราะว่าไม่ได้นำออกไปเลี้ยงตามเขาตามป่า เหมือนตอนที่อยู่บ้าน เขาก็เลยกินดินนะครับกินดินบริเวณที่ นอน ก็เลยเป็นการกินดินถ่ายท้องถ่ายพยาธินั่นเองแต่ว่าพยาธิไม่ออกนะเพราะว่าเป็นแค่ดินธรรมดา เดี๋ยวต้องถ่ายพยาธินะถ่ายพยาธิพ่อใหญ่และก็แม่พูนด้วย เดี๋ยวนะไปดู ขั้นตอนนะครับต่อไปนะครับก็คือจะถ่ายพยาธิให้กับแม่พูนและก็พ่อใหญ่นะครับแต่ตอนนี้ทำงานก่อนนะครับทำงานก่อนนี่นะพ่อใหญ่ก็อยู่ฝั่งนี้ ต่อไปเดี๋ยวไปดูนะครับเราไปดู ถ่ายพยาธิให้กับพ่อใหญ่กันแล้วก็ แม่พูนด้วย เลิกงานแล้วตอนนี้ก็มา หาบำรุงครับสวดตรวจตรวจสุขภาพ ให้กับช้างสักหน่อยวันนี้มา หาบำรุงยาให้กับแม่พูนนะครับมาถ่ายพยาธิด้วย ดูนะครับสังเกตดูนะครับจากช้างที่เขา เล่นดินโยนดินแบบนี้แสดงว่าอาการเขาสดชื่นนะครับเป็นธรรมชาติของช้าง นี่ครับกล้วยมาแล้วพร้อม ยา ที่จะป้อนหวีใหญ่มากนะครับแม่แม่กล้วยที่นี่หวีสวยหวีงามหวีใหญ่ แล้วก็หาลำบากหน่อยนะครับกล้วยเพราะว่าบางทีทั้งตลาดนะครับ มีเยอะสุดแค่สิบหวีนะครับวันนี้ก็ นำมาถ่ายยาให้กับแม่พูนแล้วก็พ่อใหญ่นะครับก็คือนำกล้วยมา ใส่ยาถ่ายพยาธิสัก หน่อยนะครับวันนี้ครบกำหนดถ่ายพยาธิถ่ายยาบำรุงนะป้อนยาบำรุง อ่านี่คุณลุงก็มาแล้ว น่าจะเดินสำรวจต่อหม้อนะเพื่อที่จะขยายที่นะครับย้ายที่ปลูกให้กับแม่พูนอีกว่าตอนนี้ก็มีตอหม้ออยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับทุ่งหญ้าสวยงาม สดชื่นบรรยากาศช่วงยามเย็น อ่าใกล้ๆตีนเขานี่แม่พูน ใส่ยาครับใส่ยาก่อน เดี๋ยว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  เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ ดูดู ดูดู อ่ามาดูนะครับ คุณลุงให้เป็นหวีเลยหวีใหญ่มากนะครับหวี ถ่ายยาแล้วแม่พูนนะครับต่อไปก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะกว่านี้อีก อ่าครับต่อไปก็จะมาถ่ายพยาธิให้กับพ่อใหญ่ เดี๋ยวมาดูกล้วยของพ่อใหญ่กันนี่นะครับหวีใหญ่มากครับ อ่ายาขาวๆนี้ก็คือยาถ่ายพยาธินะครับ อ่านี่นะพ่อใหญ่เดี๋ยวจะ อ่าถ่ายพยาธินะครับแล้วก็ อ่าบำรุงพ่อใหญ่ อ่าใส่ยาแล้วนะครับสำหรับยาถ่ายพยาธิก็จะกินครั้งเดียวทีเดียวเลย สำหรับยาเม็ดสีแดงเป็นยาบำรุงก็จะ กินทุกวัน ต้องมีผลไม้นะครับอย่างเช่นกล้วยนะครับมาป้อนให้กับพ่อใหญ่กินทุกวันสำหรับ ยาบำรุงให้กับพ่อใหญ่ สำหรับกล้วยบริเวณนี้นะครับแถวนี้ตลาดแถวนี้ก็จะหายากหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตลาดเล็กๆกล้วยแต่ละมื้อแต่ละวันก็จะมีเยอะสุดไม่เกินสิบหวีครับแต่ว่าวันนี้ก็ได้มา สิบหวีเลยนะครับมีหวีใหญ่ด้วยนะแต่ว่าปกติก็จะมีหวีเล็กมีใหญ่คละกันวันนี้มีแต่หวีใหญ่ๆสวยๆเลยนี่ครับ พ่อใหญ่ก็กลืนน้ำลายรอแล้วครับพร้อมที่จะป้อนยา บำรุง แล้วก็ยาถ่ายพยาธิให้กับพ่อใหญ่ก่อน พ่อใหญ่เดินหนีแล้วนะครับรอนาน เออ เร็วเร็ว อร่อยไหมพ่อยาย วันนี้ก็ได้กินกล้วยหวีใหญ่ๆเลยนะหวีสวยมากนะหวีสวยมาก กล้วยที่นี่ก็จะหาซื้อยากนะหาซื้อยากหน่อยแต่ก็มีนะแต่ถ้าจะต้องการแบบเป็นจำนวนเยอะๆต้องเข้าไปในตัวเมือง ห่างจากที่นี่ประมาณสิบกว่าสิบกว่ากิโลนะสิบกว่ากิโลก็ต้องตื่นไปแต่เช้ามืด แล้วก็ต้องใช้รถกระบะไปแต่ถ้าจะไป หา ช่วงสายนะรถจะติดนะต้องไปแต่เช้ามืดแล้วก็รีบไปรีบกลับเพราะว่าถ้า เช้าแล้วรถจะติดออกจะออกมายาก ครับวันนี้ก็มาป้อนยาบำรุงให้กับพ่อใหญ่และก็แม่พูนทรัพย์นะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ ส่งเข้ามาให้ทางขวัญและก็พ่อใหญ่ทองคูณนะครับที่ แม่ๆทุกๆท่านนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยถึงอาการของพ่อใหญ่และก็แม่พูนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ